สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับของมาพบกันนะครับกับผมเก่งพระพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่องนะครับ เป็นลูกอมสีผึ้งนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งนี้นะครับ เป็นนะครับเนาะสีผึ้งเขียวครับพี่นี่นะ ดูนะ นี่นะครับเป็นลูกอมสีผึ้งเขียวท่านนะครับพี่ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยว นะครับ ก็นะครับ หลักการดูสีผึ้งเขียวท่านเนาะนะครับผมบอกตลอดนะครับดูนะครับมันจะออกมาหน้าหยกๆนะครับดูตรงที่นะครับ ที่โดนแดดเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีเหลือบๆหยกๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนะมันจะไม่เป็นแบบปื้นเยิ้มๆแบบน้ำมันผสมสีนะครับนะ เนี่ยนะครับ หลักการดูนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับมันจะมีวันนะหยกๆครับนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับนะ ก็คือไม่ใช่เขียววันนะเดียวนะครับเนาะก็คือนะครับมันจะเป็นสีผึ้งเขียวท่านที่ดูง่ายนะครับนะครับจะบอกวันนะหยกๆนะครับเดี๋ยว อึ๊บนะครับเดี๋ยว นี่นะครับนะเห็นไหมครับนะนี่นะครับ นี่นะพี่นะครับ อยากให้ดูตรงแดดๆหน่อยนะพี่มันจะได้แบบสะท้อนไหมครับนะมันจะไม่เขียวแบบเขียวเยิ้มๆแบบน้ำมันเครื่องผสมสีนะครับนะ ครับเนี่ยมันจะออกวันนะหยกๆเหลือบๆหยกนะครับเนาะ ในจุดที่นะครับเนาะปลายๆนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะแยกกันครับนะครับเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับนะเนี่ยจะออกวันนะหยกๆนะครับ นะครับจะเยอะจะน้อยก็ต้องมีนะครับเห็นไหมครับนะนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนะ จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสีผึ้งเขียวท่านจะถือว่าดูง่ายนะพี่นะครับนะวันหน้าหยกๆนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มีนะครับเนาะนะครับทองเนาะนะครับ ทองนี่น่าจะเป็นทองแบบนะครับทองแบบปิดพระนะครับเนาะนะครับจะมีทองด้วยนะครับนะมีสีผึ้งเขียวแล้วก็มีทองนะครับเห็นไหมครับนะ ทองคำเปลวเนาะนี่เห็นไหมครับนะยกๆเห็นไหมครับเนี่ยที่พยายามให้ดูนะครับแล้วก็ทองนะครับเนาะ นี่ยกๆเห็นไหมครับ นะครับ นี่ นะครับ นี่หยกๆนะครับจะเป็นเหลือบๆหยกๆนะครับเนาะ นะครับเพราะหลักการนะครับคลิปผมเนาะนะครับ 2,700 คลิปนะครับนะแต่หลักการมันก็เดิมๆครับนะครับดูสีผึ้งเขียวดูลักนะครับ ดูผงนะครับดูเชือกนะครับดูความเก่าของ ดินเนาะนะครับเนาะความเก่าของโลหะนะครับมันก็นะครับหลักการเดิมๆครับพี่นะครับ มันใช้ดูได้หมดนะครับผมนะเหมือนเราอ่าน เหมือนเราท่องเหมือนเราอ่านหนังสือนะครับเนาะเหมือนเราอ่านหนังสือถูกไหมครับนะ อ่านหนังสือเนาะนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเนาะนะหลวงพ่อเงินองค์ครูนะครับเนาะ หลักการมันก็มาจากกอไก่ขอไข่ถูกไหมครับ มันก็ใช้ได้หมดครับนะครับถูกไหมครับนะถ้าเป็นกอไก่ขอไข่มันก็อ่านได้หมดนะครับมันเป็นหลักการง่ายๆครับพี่นะครับ เหมือน A B C เนาะนะครับ A B C เนาะนะครับ ถูกไหมครับภาษาอังกฤษนะครับมันก็เป็นหลักการเหมือนกันหมดนะครับมันคือหลักการที่มันเรียนรู้ได้นะพี่นะครับ อย่างนี้คนมันก็นะครับเนาะเกิดความนะครับเนาะนะครับเชื่อถือเนาะนะพี่นะครับพี่นะครับเพราะมันใช้ได้จริงครับนะครับเหมือนหลัก พระพุทธศาสนานะครับเนาะ ถูกไหมครับ ท่านสอนนะครับเนาะนะครับให้ศีลสมาธิปัญญาเนาะนะครับแล้วก็หลัก การของท่านต่างๆนะครับเนาะหลักธรรมต่างๆนะครับเนาะคนเอาไปลองใช้นะ ถูกไหมครับมันใช้ได้จริงใจสงบนะครับเนาะนะ ถูกไหมครับ คนเรานะเอาง่ายๆสั้นๆนะครับถ้าทุกคนบนโลกเนี่ยนะครับมีแค่ศีลห้าเนี่ยมีแค่ศีลห้าเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เบียดเบียนกันแล้วคือผมพูดถูกไหมมันก็ไม่เบียดเบียนกันแล้วครับนะครับหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ถูกไหมครับสองห้ามขโมยของคนอื่น สามถูกไหมครับสามก็ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น สี่ห้ามโกหก ไม่โกหกหลอกลวงกัน ถูกไหมครับ ไม่โกหกหลอกลวงกันนะครับ ถูกไหมครับถามอะไรก็ตอบจริงเนาะนะครับทำนั่นทำนี่ถูกไหมครับมันไม่เกิดการโกหกผัวเมียก็ไม่โกหกกันมันก็ไม่ทะเลาะกัน นะครับห้าก็ไม่ดื่มสุรายาเมานะครับไอ้จริงๆอ่ะนะครับเนาะไอ้ดื่มสุรายาเมาเนี่ยนะครับความหมายผมนะครับมันไม่ได้เป็นนะครับ คือมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะแต่ท่านห้ามเพราะอะไรนะครับเนาะเวลาดื่มสุรายาเมาแล้วนะครับเนาะมันจะขาดสติครับมันจะขาดสติแล้วมันจะทำให้ไอ้สี่ข้อที่เหลือนะครับ มันจะพลั้งเผลอ นะครับเท่านั้นเองนะพี่นะแบบที่เหตุผลของท่านนะครับพี่นะแต่หลักใหญ่ใจความมันก็5ข้อนี้แหละ นะครับมันเป็นหลักการที่นะครับเนาะ มันใช้ได้นะครับแล้วก็คนไม่เบียดเบียนนะครับมันคือหลักความจริงเนาะ นะครับพระธรรมท่านก็สอนตามหลักความจริงนะครับเนาะ นะให้อยู่กับความจริงนะครับผมนะ ครับก็เหมือนร่างกายเรานี่เนาะนะครับเกิดแก่เจ็บตายถูกไหมครับนะเกิดแล้วก็ต้องตายถูกไหมครับมันคือหลักความจริงเนาะ <laughs> นะครับเนาะ ก็ต้องอยู่กับมันไม่ได้นะครับเนาะก็ต้องเรียนรู้กันไปนะผมก็ไม่ได้ถึงขนาดโอ้โหปลงได้ขนาดนั้นนะแต่มันก็คือนะครับมันเป็นคำสอนที่นะครับ เราก็นะครับ ปฏิบัติไว้นะครับเนาะเรียนรู้ไว้นะครับเนาะ นะครับเกิดแก่เจ็บตายท่านบอกให้นะครับเนาะให้ฝึกตายนะครับก็คือทำใจว่านะครับวันนี้จะตายตายวันนี้ตายวันพรุ่งไม่รู้อะไรก็คือเตรียมใจตายอ่ะ นะครับแล้วเวลานะครับแล้วเวลาตายจริงเนาะนะครับมันจะได้ไม่ทุกข์ร้อนนะถูกไหมครับนะ ท่านก็สอนประมาณนั้นนะครับเราก็ปฏิบัติกันไปนะครับผม คนศึกษาคนหนึ่งนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่าอุ้ยเก่งมึงปลงนะปลงไม่ได้เหมือนกันครับพี่นะครับก็ศึกษาเหมือนกันนะครับแต่มันก็เป็นหลักคำสอนที่ในแนวทางนั้นนะครับผมนะครับก็คือนะครับนะกลัวอะไรนะครับนะกลัวอะไรก็นะทำใจให้ยอมรับมันให้อยู่กับความจริง นะครับมันก็เป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับเนาะ แต่นะครับนะวงการพระนะวงการพระนะครับวงการพระก็นะครับ คือนะครับเนาะเอาง่ายๆศีลห้าก็นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเนาะศีลห้าก็นะครับ บางคนนะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ คิดนะครับแต่เงินอะไรกับเงินเงินเงินนะครับเนาะนะครับบอกตรงนะครับนะครับเงินมันก็สำคัญนะครับแต่เงินมันใช้แค่ได้แค่ภพชาตินี้ครับ นะครับ พอตายไปแล้วมันเอาไปไม่ได้นะพี่นะครับเนาะ มันก็นะครับเนาะเอาแค่พอประมาณนะครับอย่าถึงขนาดแบบโอ้โหต้องไปโกหกพกลมอะไรก็เงิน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 อย่างเดียว นะครับชีวิตนะครับก็ยึดให้ถึงนะครับความดีบ้างนะครับความดีบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับก็ ให้ความรู้คนนะครับให้คนได้นะครับหวังดีกับคนอื่น นะครับ หวังดีกับคนอื่นหวังดีกับสังคมนะครับนะมันก็เป็นบุญแล้วนะพี่ๆนะครับแค่นะครับเขาคือเขาทำบุญมาเนาะ เราโมทนาสาธุมันก็ได้บุญแล้วนะ ครับ นะครับมันก็เท่านั้นเองนะพี่ๆนะครับแล้วก็หลักนะครับความรู้ต่างๆนะครับ นะครับก็ที่ผมบอกไปนะครับสีผึ้งเขียวลักเลิกมันก็เป็นหลักความรู้เดียวกัน นะครับไม่ใช่แบบเอ้ยวันนี้มาอีกอย่างพรุ่งนี้ไปอีกอย่างนะครับก็คือชี้แต่ของตัวเองอยู่ในมือ นะครับชี้ของตัวเองอยู่ในมือไม่พอนะครับ สวดเก๊ นะครับสวดเก๊นะครับก็คือ ต่างจากของในมือตัวเองนะครับต่างจากของในมือตัวเองอะไรก็เก๊หมดเก๊หมดนะเพื่ออะไรครับ ของตัวเองจะได้ขายได้แพงๆก็ที่ย้อนกลับไปเมื่อกี้อะไรก็เงินเงินเงิน นะครับมันก็เป็นบาปเป็นกรรมนะพี่ นะครับผมนะก็ให้ยึดหลักประมาณนั้นเองนะ ครับก็มาดูแนวทางการเล่นหาเนาะนะครับที่บอกไปนะครับนะ นะเห็นไหมครับนะเนี่ยที่บอกไปนะครับนะวันหน้ายกยก เนี่ยเห็นไหมครับนะเนี่ย ครับเขาจะไม่มีเยิ้มๆนะครับเราจะออกวันหน้ายกยกนะครับในจุดเนี่ยเห็นไหมครับ จุดสัมผัสนะครับผมนะ นี่นะครับที่ให้ดูไปนะครับผมนะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ นี่นะครับ ลูกอมสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะครับเห็นไหมครับนะมันน่ายกยก นะแล้วก็จะมีทองคำเปลวเห็นไหมครับที่ผมบอก เนี่ย นะครับทองคำเปลวน่าจะเอามาจากฐานพระนะพี่นะเพื่อความขลังเนาะนะครับมาทำเป็นมวลสารนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับนะยกยกนะครับแล้วก็จะมีทองคำเปลวนะครับนะ นี่นะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับวันหน้ายกยกเราก็จะมีทองคำเปลวนะครับผมนะ เป็นมวลสารนะครับเนาะลูกอมหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับปี05นะครับหลวงพ่อทิมปลุกเสกนะครับร่วมเสกนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับ เป็นลูกอมสีผึ้งนะครับเนาะหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้น วัดกระบอกขึ้นผึ้งนะครับเนาะ เป็นสีผึ้งเขียวนะพี่นะครับนะนะครับ มีทองคำเปลวนะครับนะ แล้วดูเห็นไหมครับนะวันน้าเลือบๆหยกๆเห็นไหมครับนะมันไม่เป็นเขียวล้วนเหมือนน้ำมันเครื่องผสมสีนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับนะดูแดดเห็นไหมครับนะเนี่ยจะออกหยกๆนะครับเนาะ ในบางจุดเห็นไหมครับนะเนี่ย นี่นะครับที่อยากให้ดูนะครับวันน้าหยกๆท่านเห็นไหมครับนะ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนะหยกๆนะครับ นี่นะครับเนาะวันหน้าหยกๆนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนะตามผิวบางจุดนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนะวันหน้าหยกๆนะเห็นไหมครับนะ นี่ นะครับ เราก็มีทองคำเปลวนะครับผมนะ สีผึ้งนะครับเนาะไอรุ่นนี้นะครับนะ ตามประวัตินะครับออกปี05นะครับนะที่มีพิธีใหญ่ที่มีหลวงปู่ทิมละหารไร่ร่วมปลุกเสกนะครับผมนะ ก็จะมีทองคำเปลวแล้วก็สีผึ้งเขียวนะครับของท่านนะครับ นี่ นะครับก็โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ